สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้มาแบ่งปันแหล่งเงินทุนนะครับที่น่าสนใจเลยนะฮะกู้เงินสูงสุด 400,000 บาทบนแอป True Money Wallet กับสินเชื่อเงินด่วน KKP Cash Now นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามีวิธีอย่างไรนะในแหล่งเงินทุนนะครับบนแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับสูงสุด 400,000 บาทเลยนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลครับ KKP Cash Now เนี่ยคือสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับของธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดวงเล็บมหาชนนะเสนอให้แก่บุคคลทั่วไปในรูปแบบวงเงินผ่อนชำระเป็นงวดๆนะครับโดยไม่ต้องใช้ทรัพย์สินหรือบุคคลค้ำประกันนะครับซึ่งยอดเงินที่ได้รับครับจะเท่าวงเงินที่ได้รับการอนุมัติหักด้วยค่าอากรสแตม 0.05% ของวงเงินที่ได้รับการอนุมัตินะซึ่งนะครับสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทโดยมีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีโดยคำนวณดอกเบี้ยรายวันนะครับแบบลดต้นลดดอกทั้งนี้การกำหนดอัตราดอกเบี้ยครับจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดส่วนการอนุมัติสินเชื่อนั้นเนี่ยจะดำเนินการภายใน2วันทำการนะนับตั้งแต่เวลาที่ธนาคารได้รับเอกสารที่ถูกต้องและครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่ามีในเรื่องของคุณสมบัติอย่างไรเอกสารที่ต้องใช้มีแบบไหนถูกไหมครับขั้นตอนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับอันนี้มีด้วยกัน4ขั้นตอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากในเรื่องของคุณสมบัติผู้สมัครก่อนนะครับคุณสมบัติผู้สมัครเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่มีบัญชี True Money Wallet ก่อนนะครับผมนะเป็นสัญชาติไทยอายุเนี่ยนะฮะก็แจกแจงเป็นแบบนี้นะพนักงานประจำเนี่ยอายุช่วง 20 ปีถึง 60 ปีนะครับถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระ อันนี้ก็อยู่ที่ 20 ถึง 65 ปีนะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับรายได้ต่อเดือนขั้นต่ำนะครับ 10,000 บาทนะครับอายุงานขั้นต่ำอย่างน้อย 4 เดือนสำหรับพนักงานประจำอันนี้เขาก็ระบุนะครับผมเพื่อจะขยายความเพิ่มเติมนะครับเอกสารที่ประกอบการสมัครนะครับอันนี้เราจะต้องเตรียมเป็นไฟล์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะต้องอัปโหลดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับเช่นพนักงานบริษัทข้าราชการอันนี้จะต้องใช้สลิปเงินเดือนที่แสดงรายได้เดือนล่าสุดนะครับอันนี้ก็ต้องเป็น e-pay slip นะท่านก็อาจจะดาวน์โหลดเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปภาพเป็นไฟล์อะไรมาเก็บไว้แล้วก็จะต้องแนบตรงนี้เข้าไปนะครับส่วนเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมคืออะไรก็จะมีรายการเดินบัญชีธนาคารย้อนหลัง6เดือนล่าสุดสำหรับเจ้าของกิจการนะครับหากอัปโหลดทะเบียนการค้าหรือหนังสือรับรองบริษัทจะได้รับการพิจารณาวงเงินเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเอกสารนะครับทั้ง2กลุ่มใหญ่ๆนะครับลองดูแล้วก็เตรียมพร้อมไว้นะครับต่อมาครับเราจะมาพูดคุยถึงขั้นตอนนะครับว่าเฮ้ยวิธีการสมัคร มันมีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรนะครับเขาบอกไว้เนี่ยมี4ขั้นตอนง่ายๆซึ่งนะครับเริ่มต้นใช้บริการเนี่ยนะครับไม่ยากท่านเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับของ True Money Wallet เรียบร้อยถูกไหมครับก็จะมีขั้นตอนดังนี้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกให้ท่านเนี่ยคลิกแบนเนอร์หรือไอคอนสินเชื่อ KKP Cash Now นะครับบนแอป True Money นะนี่คือขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่2นะครับกรอกข้อมูลใบสมัครสินเชื่อ KKP Cash Now เมื่อเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่3เนี่ยท่านจะต้องยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์นะครับ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับหรือตู้ True Money อันนี้ก็สามารถทำได้ก็คือ2ส่วนจะเลือกยืนยันที่นะครับร้าน 7-Eleven ก็ได้หรือเราเห็นตู้ True Money เนี่ยนะท่านจะไปยืนยันที่นั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะเอาละนะครับขั้นตอนที่3นี้สำคัญก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้ท่านดำเนินการขั้นตอนที่4ต่อเลยก็คือการอัปโหลดเอกสารแสดงรายได้นะครับซึ่งก็แจกแจงแบ่งปันท่านไปแล้วนะถ้าเป็นลูกจ้างประจำเช่นพนักงานบริษัทข้าราชการท่านจะต้องมีสลิปเงินเดือนที่แสดงรายได้เดือนล่าสุดนะครับอันนี้ก็อัปโหลดเข้าไปนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระอันนี้ท่านจะต้องมีรายการบัญชีธนาคารย้อนหลังนะครับ6เดือนล่าสุดนะครับส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะอัปโหลดทะเบียนการค้าหรือหนังสือรับรองบริษัทนะครับก็จะมีการพิจารณาเพิ่มเติมเรื่องของวงเงินนั่นเองนะครับก็มีความน่าเชื่อถือเพิ่มเติมมากขึ้นนะสรุปนะครับในเรื่องของขั้นตอนการสมัครก็มีแค่4ขั้นตอนเนาะตามที่แบ่งปันไปนี้นะครับยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับทั้งนี้ท่านสามารถนะครับโทรสอบถามรายละเอียดเกี่ยวข้องกับสินเชื่อได้ทาง KKP Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ครับ 02-165-5555 ทุกวันเวลานะครับตั้งแต่ 07.00 น.จนถึง 20.00 น.นะครับนะหรือที่ธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแหล่งเงินทุนนะจากทางด้านของแอปพลิเคชัน True Money ถ้าใครใช้นะครับหรือมีบัญชีนะครับอยู่แล้วเนี่ยก็ลองศึกษาแล้วก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมกรณีที่ท่านอยากจะได้แหล่งเงินทุนนะครับเพื่อจะเอาไปเสริมสร้างสภาพคล่องนะครับที่ดีขึ้นนะครับผมก็สามารถที่จะนะดำเนินการทำตามที่เราแบ่งปันก็4ขั้นตอนเนาะแล้วก็เตรียมเอกสารดังว่านะครับแล้วก็ดำเนินการได้เลยนะครับถ้าไม่มั่นใจก็โทรสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมได้นะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเงินกู้บนแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับสูงสุดอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับเป็นสินเชื่อเงินด่วนนะของ KKP Cash Now นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ